สวัสดีครับวันนี้นะครับช่างนิกอุ้ยมากินส้มตำนะครับแล้วก็ช่างนิกสั่งไอ้แคบหมูนะครับผม แคบหมูอ่าเจียวโบราณนะครับ ของเพิ่งมาถึงเลย อุ้ย เฮ้ยชึบ เฮ้ย โอ้นี่นะครับยายกะลอนะครับ กำลังเป็นที่โด่งดังใน TikTok เลยเนี่ยผมเห็นเขากินน่ากินมาก นะก็คือเดี๋ยวจะมากินให้ดูเลยนะ โอ้ ห้าร้อยกรัมนะครับครึ่งกิโลป๊าด คือมาได้หลายแต่พี่น้องพูดอ่ะโอ้ย มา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  อุ้ย แคบหมูโบราณไหม มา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  sample ก่อนเลย ซัดกับตำบังหงคือบ่ อืม อือหือ ว้าว กรอบดีแท้ อือหือ สมคำล่ำลือจริง ผมซื้อมานะ ครึ่งกิโล คุ้มได้เยอะมาก แต่กินไปเพียวเลย อืม กรอบ อือหือ เอา ใครอยากกินนะครับ เข้าไปสั่งซื้อนะครับผมในตะกร้าได้เลยนะคุ้มมากเลยดูดิโคตรเยอะอ่ะแล้วก็อร่อยด้วยติดมันด้วยกรุบกรับกรุบกรับเลยครับ